ระบาดจริงๆ แอดมินปลอม ไม่ระวังอาจหลงกล งานนี้ต้องเช็ค แล้วเช็คยังไง ดูเลย สวัสดีค่ะพบกันใน IT24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee ยุคนี้อยู่ยากจริงๆ ใช่ไหมคะ ไหนจะต้องระมัดระวังกับแก๊ง call center แล้ว ก็ยังต้องมานั่งระมัดระวังกับเหล่าบรรดาแอดมินปลอม ที่มักจะปลอมตัวมาว่าเป็นแอดมินเพจนั้นเพจนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตอนนี้เจอกันเยอะๆ ก็คือแอดมินปลอมใน Line Open Chat ค่ะเขามักจะทำทีเป็นว่าเขาเป็นแอดมิน บางทีก็เอาภาพโปรไฟล์ที่เป็นภาพของแอดมินกลุ่มนั้นๆเนี่ยมาใช้ หรือบางทีก็เอาภาพหล่อสวยมาแล้วก็ปลอมตัวเป็นแอดมิน ที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น ปลอมตัวเป็นแอดมินแล้วก็อ้างว่ากลุ่มนี้จะปิดแล้ว ขอให้ย้ายตามไปอีกกลุ่มนึง แล้วก็มีลิงก์มาให้คลิก ถ้าเราหลงคลิกไปเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจะโดนหลอกอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยก็จะมีการหลอกลวงต่างๆ นานา แต่ที่สำคัญเลยก็คือจะมีลิงก์มาให้กดแล้วก็คลิกไปนี่แหละค่ะซึ่งถ้าหากเราหลงกลเราก็จะเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ ฉะนั้นเรามาดูวิธีสังเกตแอดมินปลอมใน Line Open Chat กันค่ะ ทาง Line ประเทศไทยได้แนะนำวิธีการป้องกันกลโกงแอดมินปลอมที่แฝงตัวอยู่ใน Line Open Chat ว่าต้องดูยังไงบ้าง วิธีสังเกตง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ อย่างแรกสังเกตที่รูปโปรไฟล์จะเป็นแอดมินตัวจริงหรือตัวปลอม ให้ดูที่สัญลักษณ์มงกุฎจะต้องคร่อมทับรูปโปรไฟล์นะคะ 2. ตรวจสอบจากรายชื่อสมาชิกค่ะ ชื่อลำดับแรกต้องเป็นชื่อของเรา ส่วนชื่อลำดับที่ 2 ที่ต่อจากเรา จึงจะเป็นแอดมินตัวจริง และถ้าหากกลุ่มนั้นมีแอดมินหลายคน ชื่อก็จะไล่เป็นลำดับถัดลงมา อย่างอันดับ 3 ก็จะเป็น co-admin ตัวจริงค่ะ ซึ่งถ้าหากพบมงกุฎรวมอยู่กับสมาชิกกลุ่มคนอื่น แสดงว่าน่าจะเป็นแอดมินปลอมนะเนี่ยซึ่งถ้าหากเราสังเกตแล้วพบว่าคนไหนน่าจะเป็นแอดมินปลอม หรือว่ามีสมาชิกคนไหนมีพฤติกรรมแปลกๆ ดูแล้วไม่ชอบมาพากล ก็ให้แท็กไปหาแอดมินของ Open Chat ตัวจริง เพื่อที่จะแจ้งเขา แล้วก็ report คนคนนั้นด้วยนะคะ ซึ่งปุ่ม Report หรือว่ารายงานปัญหาก็จะอยู่ตรงข้อความหรือว่าโปรไฟล์นั้นๆ และเลือกรายงานปัญหา รวมถึงรายงานปัญหาพร้อมหลักฐานส่งไปได้เลยที่ contact-cc.line.me ค่ะซึ่งใน Line Open Chat ก็ไม่ได้น่ากลัวแค่แอดมินปลอมนะคะ แต่มักจะมีมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีชอบส่งลิงก์มาให้คลิก ก่อนจะคลิกก็ต้องเช็คกันให้ดีๆ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นลิงก์ที่มาจาก it24hrs.com อันนี้คลิกได้ไม่เป็นไรนะคะ และอีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ควรที่จะใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไปใน Open Chat ค่ะส่วนทางฝั่งของคนที่เป็นแอดมิน Open Chat เอง ก็ควรจะคอยสอดส่องระวังบรรดามิจฉาชีพ แล้วก็ควรจะติดตั้ง spam bot เอาไว้เผื่อด้วยนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือ เพิ่ม keyword ที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงนั้นๆลงไป เพื่อที่จะบล็อกคำเหล่านั้น ลบคำที่ไม่เหมาะสม ลบเนื้อหาสุ่มเสี่ยงอัตโนมัติด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารวงการไอทีที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
บอริส เอลเด็กเซนช่างภาพจากเยอรมนี ส่งภาพไปประกวดงานใหญ่ระดับโลกอย่าง Sony World Photography Awards แต่ไม่ได้ระบุว่าภาพนี้เขาใช้ AI ทำขึ้นมา เพราะเขาต้องการจะพิสูจน์ว่ากรรมการจะสามารถแยกภาพที่ใช้ AI ทำได้หรือไม่ ผลปรากฏก็คือ ภาพนี้ได้รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 หมวด Creative ค่ะ กรรมการแยกไม่ออก แต่เขาก็ได้ปฏิเสธการรับรางวัลครั้งนี้ไป เนื่องจากไม่แฟร์กับผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆนั่นเอง พร้อมกับเฉลยความจริงทำให้หลังจากนั้นทางกองประกวดก็ได้ถอนภาพนี้ออกจากงานนิทรรศการและเว็บไซต์
Facebook ยังคงปลดพนักงานอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้จะปลดเพิ่มมากกว่า 10,000 ราย โดยมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กได้ให้เหตุผลว่าการปลดพนักงานจะทำให้บริษัทมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเมื่อปีที่แล้วธุรกิจโฆษณาชะลอตัวลง ไม่ใช่เฉพาะทาง Facebook เท่านั้น แต่การปลดพนักงานยังเกิดขึ้นในหลายธุรกิจระดับโลก อย่าง Amazon และ Google ด้วยเช่นกัน โดยผู้คนจากวงการนี้ทั่วโลกก็ถูกปลดไปแล้วกว่า 170,000 คน ซึ่งก็เริ่มปลดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ยังมีข่าวสารวงการไอทีแล้วก็ทิปเทคนิคดีๆ ที่น่าสนใจให้ดูกันต่อได้ทาง it24hrs.com นะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็ไปดูรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube it24Hrs และคลิปสนุกๆ สั้นๆ ทาง TikTok it24Hrs นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ